เกตสองพันห้าร้อยห้าที่ค่าลยค่าล่าไปลยค่าไลไเลยาไปล่าไเลปเรกาไกเลาไเล่ากปารปเลยค่ไลยาไปเไปนยคคนาปเลาล่าเาปเลากยคาารป่ารเลยาลาไปเลคค่เย่าล รัฐธรรมนูญเนี่ยสาธรเป็นองค์ระ่าประเทศแลวมีคํา้องเกี่ยวกับินดนเนี่ยมันมีส่วนกระทบยินดรานัฐบาลจะไปขึ้นศาลได้ต้องให้เรายินยอมแต่รัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยไปขึ้นศาลลม ด้วยโดยพาราการด้วยตัวเองเราจึงถือว่าวันนี้เราไม่เกี่ยวข้องกับโลกและการกระทำของรัฐบาลในสรโลกครั้งนี้เราถือว่าเป็นโมฆะหมดเราไม่รับผิดชอบด้วย ก็จะเคยมีอย่างฟูค d ีเอ e บูเดมงเด้รับตัวแทประเทศท่านอยู่ในคณะมนตรีความมั่นคงถาวรหนึ่งใน5ชาติเพราะสกอตแลนด์ส์เป็นส่วนหนึ่งของส u ภาพโซเวียดังนั้นเมื่อศาลโลกมีภาษาวันที่สิบเอ็ดพฤิการ c อยู่แล้วประชาชนคงไม่เอาด้วยในที่สุดแน่นอน e ่าประชาชนจะ้องปฏิเัดินของศาลโล กูชาฐานะผู้ฟ้องก็จะยื่นเรื่องต่อคณะมนตรีความมั่นคงให้บังคับประเทศไทยเอ่อบซอร์และผู้รับผู้รับผ e ้รับผูรับู้รับผู้รับอง้รั้ระบผู้รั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 บผ e ้มับ้รับผู้รับผ้รังว้ับเู้รับผู้รับผู้บผ้ับผู้รับผู้รับผู้รผู้รบร D'en rendre une décision. Ha, un ah, en fait, il a que si euh, la France pourrait utiliser, bénéficier de son droit de veto, de veto. Tout, tout ce fait sera réglé, sera euh, freiné. Uh. ก็จะเกิดสงครามได้ระหว่างไทยกับบูชาเพราะาคนไทยไม่ยอมถ a าฝรังเศสปล่อยให้เร่องนีเริรนีามาะเรภาพในยางน,นี้ก็จะจบไปแน uh, งนั้นที่เราดำเนินการวันนี้ก็ขอความกนุณาจากท่านเพื่อให้เกิดสันาิภาพในภูณิภาคนี้ต่อไป เราจะขอมอบหนังสือที่ประมวลเรื่องทั้งหมดทั้งความจริงความเห็นของประชาชนคนไทยพร้อมทั้งหลายชื่อแ6ดล้านหแสนายชื่อให้กับท่านทูตเพื่อกรุณาส่งต่อไปถึงตัวแทนประเทศของท่านในคณะมนตรีความมั่นคงไทย comment dire, la lettre qui contient d'après lui, la vérité et bien sûr, les signatures, les faits et tout ça, pour que vous puissiez le remettre au Conseil de sécurité de l'ONU. Merci beaucoup. Bien sûr, ces documents vont être transmis aux autorités françaises et considérés, nous les traduire จดหมายฉบับนี้ส่งให้ทางรัฐบาลฝรั่งเศสแล้วก็พร้อมด้วยถ้าเกิดมีการต้องแปลก็จะมีการแปลเราแปให้เรียบร้อยอาวิลเลกติดตัวอยู่ติดติดตัวอย่อังดอเลย because we we don't have French translation organization excuse me thank you very much for your kindness Thank เมื่อกี้นี้เราได้รับความกรุณาจากตัวแทนสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยซึ่งอยู่ในชั้น20กว่าของตึกหลังนี้ลงมารับเอกสารของเราที่เราจะยื่นเรื่องต่อเขากรณีพิพาคไทยกัมพูชาแล้วผมก็ได้มีโอกาสที่ชี้แจงความในใจกับตัวแทนสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยไปว่า ที่เรามาวันนี้เราต้องการแสดงเจตนารมณ์เจตจำนงของประชาชนคนไทยต่อกรณีพิพาทไทยกัมพูชาซึ่งศาลโลกจะมีคำพิพากษาวันที่11พฤศจิกายนที่จะถึงนี้และเราก็บอกว่าคนไทยจำนวน8ล้าน6 5 36รายชื่อที่เรายื่นมากับท่านในวันนี้ในซองเอกสารเนี่ย ปฏิเสธสารโลกว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวมาแล้วกว่า50ปีหลังจากที่เราแพ้คดีประสาทพระวิหารเมื่อ50ปีที่ผ่านมาแล้วเราก็ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับสารโลกอีกเลยการกระทำของรัฐบาลไทยต่อกรณีพิพากษาไทยกัมพูชาที่ยอมตัวไปขึ้นสารโลกอีกครั้งหนึ่งฐานะจำเลยนั้นเราขอปฏิเสธการกระทำของรัฐบาลทั้งหมด และเราถือว่าเป็นโมฆะทั้งหมดที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ารัฐบาลได้ดำเนินการผิดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจาักรไทยพุทธศักราช2550ที่บัญญัติหลักๆ3ประการเรื่องนี้ว่าเมื่อสารโลกเป็นองค์การระหว่างประเทศแล้วจะมีข้อตกลงเกี่ยวกับดินแดนนั้นขั้นตอนที่หนึ่งประชาชนไทยฐานะเจ้า,จาของอำนาจที่ปไตยต้องยินยอม ขั้นตอนที่สองต้องไปให้สภารัฐสภาไทยเห็นชอบขั้นตอนที่สามสมรริสุดเป็นพระราชอำนาจของประมุขของเราซึ่งรัฐบาลไทยไม่ได้ทําแม้แต่เรื่องเดียวเลยไปขึ้นศาลโลกโดยอําเภอใจโดยพรติการดังนั้นเราถือว่ารัฐบาลทําเรื่องนี้ในการขึ้นศาลโลกเราถือว่าโมฆะหมดเลยนะ ฉะนั้นวันนี้ที่เราต้องมารบกวนท่านเนี่ยก็คือสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเพราะเราจะขอความเมตตากรุณาจากท่านว่าตัวแทนของประเทศท่านอยู่ในคณะมนตรีความมั่นคงถาวรหนึ่งในหาชาติซึ่งเมื่อสามีภากษาวันที่11แล้วแน่นอนประชาชนต้องปฏิเสธแล้วก็ไม่เอาด้วย เมื่อแมเอาด้วยก็เป็นสิทธิของผู้ฟ้องคือรัฐบาลกัมพูชาจะเอาเรื่องไปใส่ต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสาประชาชาติเพื่อออกมติออกมาตรการบังคับประเทศไทยไม่ได้เราจึงบอกว่าถ้านหนึ่งใน5ชาติซึ่งเป็นคณะมนตรีความมั่นคงถาวรคือรวมขเขาด้วยเนี่ยคัดค้านเพียงประเทศเดียวเรื่องก็จะจบกไไ็ okay. ขอความกรุณาจากท่านได้โปรดพิจารณา แล้วก็ถ้าปล่อยให้เรื่องบานไปต่อไปโดยไม่มีข้อยุติตามที่เราเสนอท่านในวันนี้ก็จะเกิดสงครามระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาได้นั่นแปลว่าสันติภาพในภูมิภาคนี้ย่อมหมดไปดังนั้นเรามาวันนี้เพื่อให้เกิดสันติภาพต่อไปตามข้อเรียกร้องของเราถ้าท่านจะกรุณาท่านก็จะเป็นผู้ทำให้เกิดสันนิภาพด้วยในย่านนี้ พาะคนไทยเรารับไม่ได้เราปฏิเสธสิ้นเชิงมาแล้วนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีน้ําใจเขาบอกว่าสิ่งที่เรามายื่นกับเขาวันนี้เนี่ยเขาจะเร่งส่งต่อไปที่รัฐบาลของเขาเพื่อให้รัฐบาลได้พิจารณาคํายื่นขอของเราวันนี้พร้อมทั้งเอกสารต่างๆน,น,นานาที่เราส่งไปเขาก็เลยบอกว่า,าเขาอาจจะต้องไปแปลเป็นภาษาอังกฤษเราบอกเราแปลมาเรียบร้อยแล้วนะ ยกเว้นเป็นภาษาฝรั่งเศสเพราะว่าองค์กรภาคกาจน์เราเราไม่มีคนแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสก็ต้องขออภัยฉะนั้นแล้วเรื่องเราวันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อยุติว่าวันนี้ภารกิจที่เราได้ดําเนินการต่อสถานทูตฝรั่งเศสก็เป็นบรรลุเป,ป้าหมายในขั้นตอนนี้วันพวกนี้ก็ขอรบกวนนัดพวกเราว่าท่านได้จักรุณาเป็นครั้งสําคัญครั้งสุดท้ายในขั้นตอนนี้ก็คือ11 1บเอโมงเช้าขอเชิญที่สถานทูตจีน วเวลา11นาฬิกาเพราะว่า5ชาติถาวรที่จะมีสิทธิ์คัดค้านเพียงประเทศเดียวเรื่องมันจะจบก็คือสหรัฐเราไปแล้วอังกฤษเราไปแล้วรัเสเซียเมื่อเช้าก็ไปแล้วฝรั่งเศสนี่ก็ใช่ประเทศอีกประเทศหนึ่งซึ่งเราจะต้องไปให้ความสําคาัญก็คือประเทศจีนที่ถนนรัดชดา,วาเวลา11นาฬิกานะครับแล้วก็เมื่อยื่นเรื่องกับสถานทูตจีนเรียบร้อยแล้วผมก็จะแถลงว่า วันอาทิตย์ที่27ที่เราจะชุมนุมประชาชนจะชุมนุมที่ไหนที่หน้าสถานทูตจีนเลยก็ขอขอบคุณทุกคนในวันนี้ที่มาช่วยกันเพื่อบ้านเพื่อเมืองโดยเฉพาะเยาวชนที่เอาฐานฟอกตัวทั้งหมดตัวดําแต่ใจสะอาดบางคนตัวสะอาดแต่ใจดําที่น้องก็ไปแปลความเอาแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับไม่ว่าท่านที่จะ เป็นพี่น้องประชาชนที่มาด้วยการด้วยความเหนื่อยยากลําลบากเจ้าหน้าที่ตํารวจที่กรุณาต่อเราแล้วหวังว่าพวกเราทุกคนคงจะพบกันอีกไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปขอขอบคุณทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณมากครับ